ฮัลโหล test หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง test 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 วางสปาร์ต้าลง
ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยกูยิงทิ้งแบบพลิกแพลกโทะพะเทะพึกพัก ทุกทิกตักเดะทักตึงตึงทิ้งทิ้งทะทิ้งทะวางสปาต้าลง จะเทงจะจะไม่อยากแดกบาเลต้ากู ยืนเรียงกันสามตัวแบบเนี้ยกูยิงทิ้งแบบพลิกแพลกโทะพะ
อันนี้คือเราจะไปนอนกันที่แก่งกระจานแอดเวนเจอร์พอยท์ที่พักของเราจะมีเป็นโดม
อือหือ
ไม่ก็เป็นบ้านพักริมน้ำจะมีสองแบบ แต่คนสวยๆแบบแบบพวกเรานี่ก็ต้องเป็นโดมใช่ไหมเออโดม
เลิศ ถูกต้องนอนริมน้ำอยู่แล้วพี่สาว
ริมน้ำแล้วก็กระโดดน้ำเก๋ๆอะไรอย่างนี้และนี่ก็คือชุดธีมของเรา
อยู่แล้ว
Colorful
อยู่แล้ว colorful เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่อะไรนะ ที่เราจะไปจอดอะมหาชัยแล้วเจอกันที่มหาชัยนะคะทุกคน
มหาชัยใช่ ไปหาซื้อของกินกัน
ตอนนี้เราต้องออกจากกรุงเทพก่อน
โอเค
ออกอยู่บนทางด่วน โอเคเดี๋ยวเจอกันที่มหาชัย เมา ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดสดมหาชัยเมืองใหม่
มหาชัย
จะบอกว่าที่นี่นะคะ ทุกคนเป็นแหล่งขายอาหารทะเลที่สดมากๆในสมุทรสาคร พี่คีมาเที่ยวบ่อยไหมตรงนี้
ใช่ ไม่ได้มาเที่ยวนะ อยู่ในรถ
มาแวะซื้อของ โอเคเดี๋ยว
คนซื้ออยู่ข้างล่างเรียบร้อย
ตอนนี้นะคะ พ่อครัวของเราที่จะทำอาหารให้เรากินวันนี้นางไปเลือกวัตถุดิบแล้ว ส่วนเราก็คือเพิ่งมา เราไปดูกันดีกว่าว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เขาขายอะไรกัน ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแก่งกระจานแล้วนะคะ จะบอกว่าขับรถมาเนี่ยหนึ่งชั่วโมงกับอีก 30 นาทีใช่ไหมพี่ครีม
ใช่จะถึง
ใช่แล้วเนี่ยเป็นการมาแก่งกระจานครั้งแรกของเบลนะ
แก่งกระจาน
แล้วพี่ตีคนขับรถถ้าพี่ตีไม่พูด ไม่มีใครจอด พี่ตีบอกว่าถ้าเกิดใครจะมาแก่งกระจานนะคะ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ อย่าลืมแวะปั๊มนะเพราะไม่มีปั๊มเดียวขึ้นไปข้างบนนะ ไม่มีอาหารแบบนี้แน่นอนนะคะ
อาหารแบบนี้คืออะไร
นี่ ขนมอยู่แล้ว
ขนม
ใช่แล้วก็มีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยเตรียมไปให้เรียบร้อย
เรายังเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่ที่ต้องใช้ขนมในการกิน
ใช่เพราะว่าเราจะไปลุยกิจกรรมกันให้เต็มที่แล้วก็ต้องมีของกินให้เตรียมพร้อมแล้ว
ใช่แล้วแล้วเราที่สำคัญต้องเติมน้ำมันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ารถเรามันเป็นรถไฟฟ้า มันก็เลยจะประหยัดน้ำมันสักนิดนึง นี่สันได้ยินก็เข้าอีกรอบนึงได้นะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แก่งกระจาน
แก่งกระจาน
Adventure Point นะคะ จะบอกว่าเรามาถึงที่พักแล้ว ตอนนี้เอาของไปวางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่
เราจะอยู่ที่นี่ทั้งหมด 2 วันกับอีกหนึ่งคืน
คืนส่วนกิจกรรมเออ
อืม
วันนี้
ต้องบอกว่ามันมีเยอะนะ
ใช่มีเยอะ นี่ไง ตามป้ายนี้เลย
อะ พี่ครีมให้ดูป้าย
เช่นอันนี้ล่องแก่งนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะไปกัน ที่พักของเขาก็จะแบ่งเป็นสองที่ ก็คือจะเป็นโดมที่เรานอนกันริมน้ำแล้วก็เป็นบ้านพักอยู่ริมน้ำเหมือนกัน
อืม
ก็คือเห็นวิวทั้งหมด
แต่เราเลือกเป็นโดม เพราะว่าเราอยากเล่นน้ำ
ใช่ เป็นจุดไฮไลท์ของเราเลย
จริงค่ะ
เราไปดูลักษณะกัน
แล้วจะบอกว่าสำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมของกินอะไรมาเงี้ย อาจจะลำบากนิดนึงแต่ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะที่นี่เขาสามารถสั่งหมูกระทะมานั่งกินได้ เราจะมีโต๊ะแบบนี้ให้แต่ตอนนี้คือของรกมาก
ใช่
เดี๋ยวยังไงเราให้พี่ตากล้องพาไปชมห้องก่อนแล้วยังไงทุกคนค่อยมาเจอเราตอนไปเที่ยวนะ นี่ฝึกนานปะเนี่ยกว่าจะพายเรือเก่งแบบนี้
เก่ง
หรอฮะ
ผมก็เพิ่งมาเหมือนกัน
ชิบหาย
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ผมเพิ่งมาได้สองไม่ถึงเดือนนะพี่
โอเค พี่ฝากชีวิตไปกับน้องหมดแล้ว มันก็รอดอยู่
ลำแรกที่ผมพามาเลยอะ
อืม
เลือดออกเลยอะ
อืม พี่เห็นถึงความปลอดภัยเหมือนกันตอนเนี้ย
เข้าพุ่มไม้ เข้า
พี่สบายใจแล้วนะดูดิ พี่สบายใจแล้ว
หน้าแต่ละคนนี่เวอร์อะเวอร์
เฮ้ยแต่ฝีมือดีฝีมือดี
ไปยังไงมาเอาหิวน้ำมาซื้อน้ำขวดหนึ่งดิ พี่พายเรือบ้างยังคะแต่มา สนุกพี่สนุกเรือหนูไหลเป็นเม็ดเลยเนี่ย น้องเพื่อนพี่เป็นดาราอย่าแอบถ่ายนะพี่ชอบรถ
โอ้ย กูจะรู้อะ
เล่นยังเล่นยังเรือตั้งแต่มาพายยัง ไม่ต้องมาเหนื่อย
บอกแล้วว่าอย่าดื้อเราเนี่ยเราปล่อยแม่งลงน้ำแล้วให้มันลอยไปเอง ถ้าพูดกับเราดีๆนะ ให้นั่งแล้วเนี่ย ให้นั่งแล้วเรือเนี่ย เอาน้อง ไปก่อนนะน้อง
อย่ารีบ
วันหลังนะอย่าอย่าดื้อกับพี่เองนะรู้เปล่า
สบาย สบายจริงๆ ปล่อยให้เด็กๆมันเล่นน้ำเลย
ตรงตรงพี่กินตรงตรง
Nope.
ขออนุญาต กิจกรรมวันนี้รีวิว
รีวิวเล็บรีวิวเล็บ
เออ
เล่นกิจกรรม adventure นี่แค่ไปล่องแพเขาเรียกว่าอะไรนะเรือยาง
ล่องแก่งเรือยางใช่
ล่องแก่งเรือยางดูสภาพเล็บฉัน อันนี้ไปทำมาที่ตลาดนัดแม่
มาดูบาดาก้ากันค่ะ ครบทุกนิ้ว
ยังอยู่
ยังอยู่ทุกนิ้วครับไม่มีขาดไม่มีหาย
โอ้โห ใช่แล้ว อันนี้ adventure ไถสไลเดอร์ก็มาค่ะอันเนี้ย
เฮ้ยไปเติมมาวะ
อันนี้ไม่อยู่แล้ว อันนี้ไปแล้วน้องไปแล้ว
บาดาก้าต้องมาแล้วค่ะ เบสคอปบาดาก้านะคะ ติดทนมาก ใช้ต่อ PVC ได้แน่น
ใช่ ต่อเลยกลับกรุงเทพ
ใช่ ต้องพกพา
ขายของเฉย โอ้คือแซ่บหลายวะ
นี่ก็เช้าวันที่สองแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปขับ ATV กัน เพราะว่าเมื่อวานพี่ทีมเราเล่นล่องแก่งจนเพลินจัดเขาปิด
ใช่ คอนี่เคล็ดปวดไปหมดเลยจ้า
เขาปิดหนีค่ะ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวเราจะมาเล่นเช้านี้เป็นการเก็บกิจกรรม ทุกคนตอนนี้เราถึงสนาม ATV แล้วนะคะ ชื่อว่าเฟื่องฟ้าแสงมณี จริงๆ แล้วตรงนี้เขาทำเป็นรีสอร์ทด้วยแต่เขามีกิจกรรมให้เราทำก็คือ ATV ที่เราจะมาขับตรงนี้ ซึ่งตอนที่เราดูมาจากโรงแรมเราเนี่ยคือคันละ 300 บาทเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่เขาจะมีวิธีการแนะนำการขับรถยังไง เพราะว่าเราก็ไม่เคยขับรถมาก่อนเลย พี่คิมพี่คิมเคยขับ ATV มาก่อนไหม
เคยค่ะ
อันนี้คือครั้งแรกเหมือนกันเนาะ
ใช่ ครั้งแรกของเราทุกคู่หรือเปล่าใช่ไหมเออ ใช่
อ๋อเพราะเรื่องความรุนแรง
นี่ตะกี้มีฉากหนึ่งพี่ตีเข้าป่า เอาเท้ายัน ยัน เอาเท้ายันยางออก
ใช่เหรอ
ใช่
กูถ่ายกูถ่ายไม่ทัน
มันจะเข้าป่าแล้วตะกี้ไอ้คนตรงนั้นแหละที่เราติดอะ
อืม
เข้าไปเลย
มันอยู่ตรงเนินที่ยกกล้องไม่ได้
ไป เราไปกันยัง
ไปกันเลย
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ กินข้าวดิ
เดี๋ยวเราไปเก็บของ
ไปเขื่อนไหม
เออเดี๋ยวไปที่ไปไปเก็บโรงแรมก่อนไปเก็บของกันแล้วก็ออกไปเลยว่ะ
กันที่โรงแรมแล้วเรา ใช่แล้วเราไปหาข้าวเช้ากินแล้วเราก็ไปเที่ยวอุทยานกันอีก
ใช่ ไปแล้วครับพี่ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานแขวนนะคะ
อ้าว
เป็นจุดสุดท้ายเนาะที่จะมาเช็คอิน
อุทยานแห่งชาติเขากระแก่งกระจาน
แก่งกระจาน
เขาค้อจะไปเขาค้ออีกแล้ว จะบอกว่าที่นี่เขาสามารถให้เรามาตั้งเต็นท์แบบนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะให้ตั้งภาพแผนไป ก็มีหลายครอบครัวเลยที่เขามาทำกิจกรรมวันหยุดสำหรับเพื่อนๆ
อยู่ไกลนู่นเลยแต่เลนซูมไม่ได้
โอเคต้อง
ในปากจอเอา
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาพักผ่อนที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ก็เดินแหละ
หรือจะพาครอบครัวมาท่องเที่ยวในวันหยุดอย่างเงี้ยอยากมากางเต็นท์ก็ลองติดต่อมาที่อุทยานดู
ใช่
แต่จริงๆแล้วที่นี่เขามีที่พักด้วยเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นที่จุดบริการนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่ามีที่พักมีห้องน้ำมีของกินเยอะแยะมากมายเลย
ที่พัก
ขอข้อมูลได้ไหมคะพี่สะพานนี้เขาสร้างมานานหรือยังคะที่ว่าเพิ่งสร้างใหม่เนี่ยสองปีสามปีนี้ แล้วอันนี้คือเขาปิดไม่ให้เข้าเนี่ยตั้งแต่ปีไหนที่ว่าสะพานเก่าที่เพิ่งพังไปอะ
อ๋อช่วงที่น้ำท่วม
อ๋อ
น้ำมันท่วมแล้วสะพานชำรุดเราต้อง save
เออก็เลยไม่ได้แบบให้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้า แสดงว่าเรายังมาตอนที่มันใหม่อยู่ แอบสงสารตากล้อง คนอื่นเขามาเป็นคู่นางก็มาคนเดียว งานไหนนางก็ไปคนเดียว เหงาใจก็โปรโมทผ่านคลิปนี้ไปเลยว่าตากล้องเราโสดนะคะ
ใช่
สำหรับสายคาเฟ่หรือว่าเป็นสาวที่ชอบถ่ายรูป
โสดปวดจีบ
จะต้องมีแฟนเป็นตากล้องของเรา
อืม คือถ่ายรูปสวยผอมแล้วก็ขาวด้วยค่ะที่สำคัญ
สวยสะบัดสวยมากค่ะสวยมาก แน่นอน นี่ถ้าเกิดเห็นรูปเบลโพสต์ลงไอจีนะ เอวเบลยี่สิบสี่นะพี่คิม
เออ
ปกติส่วนที่เล็กที่สุดในร่างกายหนูคือนิ้วก้อยนะ แต่พอแต่พอพี่มีนถ่ายก็คือเอวแบบอย่างนี้เลย อยู่แล้ว
อย่างนี้ตากล้องต้องมีแฟนแล้วแหละ
จริง หรือยังไง
<laughs>
เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปแก่งกระจานก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้เราสองคนมาเที่ยวด้วยกันอีกก็อย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ
subscribe ด้วยนะ และรอบหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันเดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะ
ไปรอลุ้นนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ ไม่งั้นนะบอสไม่อนุมัติคลิปนะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ไม่อนุมัติงบให้ไปเที่ยวเดี๋ยวเราเจอกันที่กรุงเทพบ๊ายบาย
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักผลิตภัณฑ์ทำเล็บจาก Badaga Thailand ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ